แป๊บนึงเขายังไม่ได้เข้าเลย
เอ้าทำไมเขายัง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเปิดเลยนะหนึ่งสองสาม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับเรื่องไหนเพจวิปกป้องนะครับ อยู่กับ kin ครับผม ใน minigame Bedwars Serve hypixel เหมือนเดิมครับผม นะฮะ
อ้าว
เครื่องค้างปะ
ไม่หาย ไม่ค้างเมื่อกี้เขาค้างเมื่อกี้เขาค้างเฮ้ยเรนโบว์ โอ้น่ารักเนี่ย ค้างแล้วอะ
ปึ้ง
เน็ต
แรก
แม่เด็กบ้านเราดีนะ
เน็ตบ้านเราดีมาก
เด็กคนไทย ไปใกล้ศึกษา
เน็ตคนไทย ขอเหล็กขอเหล็กขอเหล็กเอาทองไป ในการเตียงเนี่ยเขาวางบล็อกให้
ไม่คือเขาจะกันเตียงนะ ต้องการ24โอเค
จริงๆสูตรที่ดีคือ64แชมป์ไลท์อลันไอแวน03กับไอแวนอลันนี่มันมาด้วยกันแน่นอน
ปิ้ง มันต้องตั้งนิกแน่นอน กับนิกอะ7แล้วเรียบร้อย ปิ้งโอเคครบ ตึงตึงตึง
แป๊บนึงนะเขาเจอของดี
แล้วเราจะกันบ้านด้วยไม้อุ้ย นายไปทำลายบ้านเขาเหรอ
ปัง มา
โอ้เขาปนาย
สีเทาสีเทาสีเทาช่วยหน่อยอยู่สีเทาอยู่สีเทา
เออเขายังไม่ไปเลย ทำไมนายต่อทางได้น่ากลัวจัง นายตายยัง
เขาเพิ่งเก็บไป สีเทาสีเทาสีเทาฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่หนีแป๊บ
มันเหลือคนมันเหลือคนเขาหล่อยเอง เรียบร้อย
หนีไปก่อนเกือบตายแล้วเมื่อกี้ เอาเพชรไหมหนึ่งอันเขาให้
โอ้โหหนึ่งอัน มีแค่หนึ่งอันเองเหรอ อ๋อ มีเหล็กเยอะมากเดี๋ยวแลก pickaxe ก่อน แลกเชียร์
ขอทองหน่อย
มี5อันอะอยู่ในหีบ
อ่ะ นี่กดไม่ถึง6ต้องการ12เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวตายจะได้มีสำรอง
เขาจะบุกสีฟ้า เดี๋ยวเอาเพชรแลก trap ไว้เผื่อคนมาจะได้รู้
หนึ่งอ่ะหนึ่งอัน
มาแลก trap ได้
โหนายต่อทางได้น่ากลัวมากเขาขอ edit ทางหน่อยหน่อย
Blue team ไปอีกหนึ่ง
30
อ้าว blue มันข้างๆเราเลยนี่
เก้า 30
งั้นเดี๋ยวเขาไปเขียวดีกว่า
30เป็นที่สัตว์ ไปได้30แล้ว
โอ้ยสีเขียวบุกสีเขียวบุกเขียวบุกเขียวบุกเขียว
บุกไหนบุกไหน
เขียวเขียว
อ๋อบุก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 ตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นอะฝั่งสีฟ้าเมื่อกี้มันตีเขาตกโลกอะ
อ๋อเขาเห็นละ
ไม่ pickaxe เขาไม่ยอม
โอ้มันขุดทางอ่ะ ไม่ใช่ไม่ดีขอโทษครับ
ตกโดดละข้ามมาเลยโดดละข้ามมาเลย
ไม่เขาเสียของคนหนึ่งเขาขอ edit ทางเลยก่อน ชนะเปล่าชนะเปล่า
มันตายปะตายปะเขาตกเขาตกตาย
มันไม่มามันไม่มา จ้องมันมันหนีไปละ
หนีแล้วนะตามไปตามไปตามไปจังหวะนี้ต้องตาม
มา ขอทำทางก่อน อุ้ยโอ้โหนึกว่าเป็นฟาสบิด ไม่เป็นซะด้วยสิฟาสบิด ไม่ทำเป็นปะ
ไม่เป็น เดี๋ยวเขาต้อง
ที่เขาทำหนึ่งครั้ง
หนีไปยังมันหนีไปยัง สีเขียวอะเมื่อกี้ถ้าสมมติเขาตบมันตายนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยโอ้โหไปฉี่เทาดีกว่า น้ำน้ำน้ำ
โอ้เดี๋ยวเขาได้ของ
น่าจะ เยอะ
เขาได้ของดี
แต่
เรียบร้อย ได้ชุดเหล็กแล้ว
นี่
ระวังสีเขียวบุกนะ อืม
ก็ได้ มันมายัง
ยัง
มันเขายังไงเขาเห็นนายวิ่ง
แป๊บเขาแลกบล็อกก่อน
แปงแปงแปง
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกำลังจะกลับมา
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วนี่นายกลับก่อนนายกลับก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้
มันมาแล้วนั่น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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงอะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
เขาเป็นกำลังใจช่วยอยู่
ตกแล้วโอเคจบ
อ่ะโอเคได้ชนะ อ้าว
เพราะเตียงมันพังแล้วไง
จริงมันแตกก็เหรอ
ใช่เตียงแตกแล้ว ขอบคุณสำหรับทรัพยากรทั้งหมด
อ้าวเตียงแตกแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฮ่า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  ได้เพชร
นี่เขาทำทางใต้ดินไว้ด้วยปกป้อง ทางหนีฉุกเฉิน
โอ้ของมันเยอะมากอะตอนเนี้ย นั่งนะครับ
นี่นะดูทางนี้ฉุกเฉินสิ
เอ้ยมีคนมามีคนมาโอ้โหฟูเพชรเดี๋ยวได้ไง
เฮ้ยมันนั่นไง skin อะ
เพื่อนสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าสีฟ้า
มันมายังมันมายัง
ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันเขาถูกมันฆ่าตายอะ
มัน skin อะมันคือ skin
ไม่ไม่ไม่ เขาดูผิดเสื้อมันสีฟ้า
ไอ้ปกป้องมาทางนี้ come on dude
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวระวังสีฟ้าเขาระวังสีฟ้าอยู่ สีฟ้ามาสีฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามา
มานี่มานี่ อ๋อจะมาพอเนอะ
เขาพร้อมหน่อยแล้วเขาพร้อมหน่อยแล้ว
โอเคไปในการไว้ก่อนในการไว้ก่อนเดี๋ยวขออัพชาร์ปก่อน
อัพเลยอัพเลยอัพเลยเร็ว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 
ไปอัพชาร์ปแล้วอัพชาร์ปแล้ว
เยี่ยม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 
แล้วก็
ฟ้าฟ้าฟ้าหยองเหรอฟ้าหยองเหรอมันฟูเพชรมันเกาะเพชรมันเกาะเพชรอ๋อ
ไหนอะ
ไม่ไม่รอด
นายอยู่ไหนอะเขาไม่เห็นนายเลย
เมื่อกี้อยู่ตรงเกาะเมื่อกี้เขาตายแล้ว
มันจะเกาะเพชรได้ไงอะ
ข้างๆเกาะข้างๆเรามันฟูเพชรอะ โอ้ยมันโหดมาก ของเราก็ลองกองแกงเหลือเกิน
เนาะ
ไม่มีอะไรจะสู้มันแล้วน่ะเดี๋ยวเขามีอย่างหนึ่ง
เอ้เอา ทองไหม
เออ
เฮ้ยแท็บพิกเก็ตแท็บพิกเก็ต
ปุ๊บ จัดการจัดการ
แท็บพิกแท็บแท็บแท็บพิกเก็ตแท็บพิกเก็ตอ่ะมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยอยู่ด้านหลังสวยละ เอ้ย
เฮ้ยไม่ มันขุดเร็วจังเลย มา ตรงไงปิดตายตัดใหม่
ไปเลยไปเลยบุกสีฟ้าเลยตายก็ตาย
ปิดอีก หมดแล้วอ่ะ
ไม่สีฟ้ามันยังอยู่สีฟ้ามัน spawn ได้เรื่อยๆอาควาอาควา
เอฟ้าหรือออฟ้า
สีฟ้ามันกำลังตามล้างจองผลาญในอยู่
ฟ้ามันตายหมดแล้ว
แนะนำว่าตอนนี้ให้ไปฆ่าสีแดงเถอะละ
นะไม่เห็นมีเลย อ๋อฟ้าก็คืออควานั่นแหละ ใช่ไหม
อือฮึ สีแดงเอ๊ะตอนนี้สีแดงอยู่ไหนอะ
เนี่ยอความันตามมาแล้วเนี่ยโอ้ ตามมาจังเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวสีแดงคือเรา เดี๋ยว สีชมพู โอ้โหชมพูคือแบบกันฐานแบบแน่นหนามาก
มันต้องการแล้ว
คือมันกันเตียงด้วย obsidian แล้วก็ ทำเป็นชั้นแบบนี้เพราะตอนนี้มันวิ่งไปเอา emerald ตรงกลางแล้วมันก็ไม่ใช้เลย คินตายยัง
ยังอยู่ ตอนไปเขาขอเฮ้ยให้ตัวเองมีเกียรติ อันที่สูงสุด ในการอัพ อัพ อัพ
อัพทุกอย่าง
แล้วก็อัพ โอเคแล้วเขาก็จะเก็บของทุกอย่างไป
เก็บใส่ Ender Chest เพราะว่าไม่งั้นถ้าสมมตินายตายมันก็วิ่งมาเอาได้
ใช่ใช่โซโล มันมามันมาปะมันมา
มามามา ฆ่ามันคินฆ่ามันคินฆ่ามัน โอ้ยมันเลื่อนศูนย์
โอ้ไม่